ตำน้ำพริกปลาทูแห้งๆจ้า ไปกินป่าพรุ่งนี้ เปิดแฟนก่อนเด้อพี่น้องเหม็นเหม็น พรุ่งนี้สามีพาไปกินข้าวป่าจ้า จะแกงหรือจะซุปไม่รู้นะคะ ว่าจะซุปดีกว่านะ มันสีง่ายดี นี่ก็เป็นเห็ดที่เก็บมาค่ะ ก็มีเห็ดคันตะแล่นเห็ดเผิง เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายนะคะเนาะ จะเอามาอุ่นนะคะเนาะ แล้วนะคะเนาะ ตำใส่ พริกที่คั่วเมื่อกี้นะก็มี ข่าตะไคร้แม่น มีพริก มีหอมแดงนะคะ มีกระเทียม มีพริก มีหอมแดง มีพริก มีหอมแดง มีกระเทียม ตำเรียบร้อยว่าเฮ็ดน้ำพริกปลาทูบ่เฮ็ดแล้วค่ะ สิเฮ็ดซุปเห็ดสามอย่างใส่ปลาทูนะคะเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อจ้า ซุปเห็ดสามอย่างใส่ปลาทูสองตัวก็แล้วเนาะค่ะเนาะ อัน บ่มีขากล้องพี่น้องเลยบ่ได้เฮ็ดเห็น แต่ว่าคิดว่าทุกคนก็ต้องรู้เนาะตำปลาทูใส่พริกซื่อๆนะคะเนาะ นี่ก็เครื่องก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ใส่หอมลงไปก็เรียบร้อยแล้วจ้า ป่นเห็ดสามอย่างใส่ปลาทูสองตัวนะคะเนาะ แซ่บบ่พี่น้อง ขอซิมมึงแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง มีเห็ดคันเทเลนเห็ดผึ้งหวาน เห็ดขาลายแล้วก็เห็ด <coughs> สแตนเซิร์ฟพี่น้อง พาดมาแล้วมาจดกับข่อย กินกับผักหอมพี่น้องพุ่นน่ะ จะแซ่บพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อน้ำจะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง มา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 กินนำกันพี่น้อง แซ่บซิมไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยแซ่บคักพี่น้อง มึงเห็ดข่อยคำยังไง แซ่บลืมตายพี่น้องมาเด้อพี่น้อง สามีพี่นุชเพิ่นมาสำรวจ เจ้าของใหม่เขาก็เอาเรือขึ้นวางแบบนั้นเนาะ เพิ่นบ่หงายหน้าหงายหลังคืออันเก่า สามีของพี่นุชเพิ่นยังรุ่นเก่ามาถึงมันก็ขวมเรือไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเฮ็ดหม่องให้เรืออยู่น่ะ เวลาสิเอาเรือลงก็แค่เปิดมันก็ไหลลึกลงไป มันก็ง่าย นี่เขาเอิ้นว่าเนาะคนหัวรุ่นใหม่กับหัวรุ่นเก่าเนี่ยคือกันเด้ ส่วนสามีอันพี่นุชพี่เพิ่นมาจอดตรงนี้เพิ่นก็สิงมไว้แบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเคยแบบว่างมเรือแบบนี้เพิ่นล้มใส่ก้อนหินเทื่อนึงนี่ ก็ต้องเอาขึ้นเอาลงเนาะค่ะหงายเวลาซ้ำหนาหิมะเพิ่นก็งมเรือแบบนี้ หน้าฝนก็งมเรือแบบนี้ หน้าร้อนหงายขึ้นบ่ก็บ่เป็นหยัง มื้อนั้นเพิ่นมาผู้เดียวเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอาเรือลงเพิ่นหัวเพิ่นนี่ล้มลงแถวนี้เพิ่นว่าน็อกไปเกือบ10 นาทีเพิ่นว่า ใจเสียหมดเพิ่นเว้าให้ฟัง อัน เพิ่นว่าพอครัวลุกขึ้นได้ก็ฟ้าวปองงองลุกขึ้นมาเอาเรือขึ้น เพิ่นมีสติเนาะเนี่ย อันปล่อยให้มาคนเดียวก็ลำบากพี่น้อง มันมาลำบากเนาะค่ะเนาะ ส่วนพุ่นสำหรับคนใหม่ก็จะเอามาเฮ็ด แท่นให้เรือเนาะเวลาจะเอาเรือลงไปก็ปล่อยลงไป เรือก็ลงไปเลยนะคะบ่ต้องมางัดขึ้นงัดลง ตรงนู้นค่ะเห็นบ่หลังคาพุ่นน่ะ เป็นฮิตตะเก่าค่ะ มื้อนี้มากินข้าวแถวนี้นะคะแล้วมาย่างป่าแถวนี้เนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนหม้องย่างค่ะ กินข้าวแล้วคุณสากะ เอาเสบียงข้าว ไปเก็บไว้ในรถเนาะค่ะเนาะ คุณสาเห็นบ่ย่างไป รถจอดที่ถนนค่ะเนาะ ย่างลัดขึ้นไปนี่ เป็นการออกกำลังกายขาจ้า มาเด้อตามมาเด้อเพื่อนสิมา ก็ฮิตะเก่า Pause, Shara.
Nei, jeg venter på du.
Venter for du? Venter for min?
Ja.
Og bare kan bare litt pause da.
Man har video hele tiden.
โอเค ไปต่อพี่น้อง เห็นบ่คะนะ บ้านฮิตาเก่าเห็นบ่เห็นบ้านใหม่มา บ้านฮิตาเก่า มาย่างอีหลีค่ะ ย่างออกกำลังกาย แดดร้อนๆพี่น้องมื้อนี้ ร้อนคักร้อนแน่ ซัน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ซุปเห็ดข้าวสวยพี่น้องพอเห็นนี่เนาะ <laughs> ตั้งเทิงกระเป๋าพี่น้อง ไฟใช่แล้ว เชี่ยนพี่น้องที่เขาตากแดด แค่ข้าวสวยกับไก่ทอดกับก็แซ่บพี่น้อง กินข้าวปลามันแซ่บเนาะบรรยากาศ ช่วยโอเคค่ะ ขับรถเด้อ บ่เห็นกับเขาค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บ ซุปเห็ด บ่ได้ไปซื้อจานเขาพี่น้อง กินใส่ฝาเลยง่ายๆ กินใส่ฝามันฝากล้องเขา